มีเรียนอะไร
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีนักศึกษากำลังคุยกันถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในหน่วยงานของภาครัฐ
เออแก การศึกษาในหน่วยงานของรัฐมีอะไรบ้างนะ
มหาวิทยาลัยไง
โรงเรียนด้วยนะ ทั้งในและนอกระบบ และตามอัธยาศัยด้วยจ้ะ
อ๋อ มีแค่มหาวิทยาลัยกับโรงเรียนในภาครัฐแค่นั้นเหรอหรือยัง
ไม่นะ ยังมีอีกเยอะเลย
เออ อย่างเช่นสถานีตำรวจ กรมประมง กรมที่ดิน แล้วก็โรงพยาบาลด้วยนะ
อ๋อ เราเพิ่งคิดออกนะเนี่ย
ณ เวลานั้นเองก็มีเทพารักษ์องค์หนึ่งออกมาจากใต้โต๊ะแล้วส่งสารมาให้นักศึกษา
ฮ่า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 ข้าคือเทพารักษ์ ถ้าพวกเจ้ายังคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ให้พวกเจ้าไปศึกษาในหน่วยงานของภาครัฐที่พวกเจ้าสนใจนะ เด็กๆเอ๋ย ข้าไปล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อ พวกเราไปหาข้อมูลที่กรมประมงกันไหม เพราะว่าพวกเราเป็นเกษตรกร ท่านสนใจอยากเลี้ยงกบเลี้ยงปลา แต่ไม่มีความรู้ในด้านนี้เลย
อ๋อ เออว่ะ เอาอย่างนั้นก็ดีนะ
งั้นจัดไป แล้วอีกที่หนึ่งล่ะโรงพยาบาลไหมล่ะ เราสงสัยมานานแล้วว่าโรงพยาบาลมีส่วนร่วมกับการศึกษาอย่างไร เพราะเห็นรักษาแต่ผู้ป่วยนะ
เอางี้ งั้นพวกเราไปหาข้อมูลที่กรมประมงและโรงพยาบาลนะ
โอเค
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ คือพวกเราได้รับหน้าที่ให้มาสอบถามเกี่ยวกับการศึกษาของกรมประมง ว่ามีการให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ค่ะคือพ่อของพวกเราอะค่ะเป็นเกษตรกรอยากจะมีรายได้เสริมในการเลี้ยง กุ้งแล้วก็กบอะค่ะ
อ๋อครับ คือในส่วนของกรมประมงนะคะสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานีของเราจะให้ ข้อมูลเกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาอาชีพนะครับในด้านของเกษตรกรทั้งด้านครัวเรือนและก็ ด้านยังชีพในส่วนนี้กรมประมงของเรายังรับผิดชอบในส่วนของการเลี้ยงกบเนาะเลี้ยงกบมีอะไรบ้างครับ
จะมีการเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงกุ้งก้ามกราม และในส่วนของการเลี้ยงปลานี้เราจะมีการเลี้ยงปลานิลปลาดุก เพื่อยังชีพและในครัวเรือนหรือในไร่นา นอกจากนี้นะครับยังมีการเลี้ยง ในส่วนของสำนักงานการประมงมีการเลี้ยงกุ้ง มีการเลี้ยงกบ มีการเลี้ยงปลา และในส่วนของการเลี้ยงปลาของเราก็จะมีการเลี้ยงปลานิล การเลี้ยงปลาดุกเพื่อยังชีพ และในครัวเรือนหรือในไร่นา นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงกบในบ่อพลาสติก เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ หรือนอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงมากกว่า 7,000 กระชังด้วยนะครับ ศูนย์วิจัยนะครับ ศูนย์วิจัยเพาะพันธุ์ปลาใน 1 ปีของเรา จะมีประมาณ 28 ล้านตัว และในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยการเพาะเลี้ยงจาก ชาวประมงจะมีอยู่ประมาณ 20,000 ราย กระจายทั่วทั้งจังหวัดของเรานะครับ นอกจากนี้กรมประมงของเรายังดูแลควบคุมในด้านของด้านกฎหมาย ในด้านผู้ที่กระทำความผิดทางกฎหมาย เช่นอาทิเช่น พวกที่ใช้ไฟฟ้าช็อตปลา หรือใช้อวนลากปลาครับ และสำหรับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการพัฒนาบุคลากรให้ได้รับความรู้มากยิ่งขึ้น เช่นการอบรมตามหลักสูตรของกรมประมง เช่นการไปศึกษาดูงาน นอกจังหวัดหรือในสถานที่ใกล้เคียง และใช้เวลาว่างในวันเสาร์อาทิตย์ นอกจากเวลาทำงานของเรานี้เพื่อไปศึกษาให้ได้ ให้ระดับการศึกษาในด้านของการประมงนี้ของเราเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอีกครับ
ครับนอกจากนี้กรมประมงยังให้ความรู้อะไรบ้างครับ
ในส่วนนี้นะครับก็ให้ความรู้ในการเพาะเลี้ยงกบเพาะเลี้ยงกบนี้นิยมก็คือจะแนะนำก็คือมันจะมีหลายแบบด้วยกันก็คือการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์การเลี้ยงในบ่อดินหรือว่าการเลี้ยงในไร่นาตามเลี้ยงใน ไร่นาของเรา นอกจากนี้นะครับก็คือบ่อซีเมนต์ก็คือนิยมใช้เลี้ยงกันไปทั้งกบนาและก็กบ bullfrog แต่ว่าเรานิยมขุดก็คือการขุดบ่อเราควรที่จะทำบ่อให้กักเก็บน้ำไปจนลึกประมาณ 30-50 เซนติเมตรครับเพื่อที่จะ ป้องกันและก็ควรมีหลังคาปกคลุมปิดบังแสงสว่างบางส่วนด้วยเพื่อที่จะให้กบไม่ตกตื่นใจได้ง่ายนะครับ และในช่วย ในการป้องกันศัตรูแล้วก็สามารถดัดแปลงในการเลี้ยงเพื่อจุดประสงค์ต่างๆเช่นการขยายพันธุ์กบการเพาะเลี้ยงกบเพื่อขายเพื่อยังชีพครับและในส่วนของบ่อดินอันนี้จะนิยมกันในสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเราจะใช้การเลี้ยงในบ่อดินก็คือ ขุดลึกประมาณ 50-70 เซนติเมตรแล้วก็ฝังท่อระบายน้ำลงในก้นดินแล้วก็ ตามด้วยอิฐบล็อก 2-3 ก้อนจากนั้นด้านปากบ่อเราก็ควรที่จะมีตาข่ายเพื่อที่จะป้องกันนกหรือว่าแมลงปอมาไข่อันนี้เราจะช่วยได้แต่ว่าข้อดีแต่ว่าข้อเสียของการเลี้ยงในบ่อดินก็คือมันจะทำความสะอาดยากแล้วก็มันจะสกปรกด้วยนะครับ มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความรู้กับพวกเราครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยแก พอเสร็จจากกรมประมงแล้วเราจะไปไหนต่อกันดีอ่ะ
เออเรายังเหลืออีกที่นึงใช่ไหมอ่ะที่โรงพยาบาลไงอ่ะ
เอองั้นไปโรงพยาบาลตำบล น้ำขุ่นไหม
วิแกทำไมต้องไปน้ำขุ่นด้วยอ่ะ
เออเออใช่ทำไมต้องไป
ใกล้บ้านฉันน่ะเร็วๆนี่รีบ
เอออย่างงั้นรีบไปเหอะรีบไปทำให้เสร็จแล้วทีป่ะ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 
เออเออโอเคโอเค ไปเถอะไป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 
ๆค่ะเข้ามาเร็วเข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ จะมาสอบถามว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลน้ำขุ่นนะคะ มีส่วนในการให้คำศึกษาอย่างไรบ้างคะ
อ๋อสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำขุ่นของพวกเรานะคะก็จะมีส่วนร่วมในการศึกษาในรูปแบบของการจัดการอบรมให้แก่คนในชุมชนแล้วก็เยาวชนนะคะสำหรับคนในชุมชนนั้นเราก็จะจัดการอบรมในรูปแบบของการให้ความรู้เช่นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคตับโรคไตหรือว่าโรคอ้วนของคนในชุมชนอะไรประมาณนี้นะคะคือเราจะให้ความรู้ <laughs> คือเราจะให้ความรู้เขาอย่างนี้ว่า ถ้ารับประทานไขมันเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เราต้องลดไงเราต้องลดแล้วก็จัดโครงการให้เขาเข้าร่วมมาออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์ละ3 ครั้งครั้งละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือว่า30 นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะแล้วก็สำหรับคนในชุมชนเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยทางโรงพยาบาลของเราเนาะก็จะจัดการอบรมในให้การอบรมเขาจะเรียกว่ายังไงอ่ะเพราะคือโรงพยาบาลของเรานะคะก็จะร่วมมือกับมูลนิธิ ProS Bus รู้จักกันไหมคะ ProS Bus
ไม่รู้
อ๋ออยู่ในตัวเมืองของเราตัวค่ะตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็จะ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเอดส์แล้วก็ปัญหาคนในชุมชนเยาวชนอย่างนี้นะคะว่ามีปัญหายังไง การท้องก่อนวัยอันควรเราจะรักษายังไงป้องกันยังไงอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราส่งเสริมการศึกษาของคนในองค์กรของพวกเราสมมุติว่าคนในองค์กรของพวกเราอยากจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นแล้วก็จัดการเต็มที่เลยค่ะให้ทุนการศึกษาเข้าไปแล้วก็ให้เข้าไปเรียนแล้วก็มาพัฒนาองค์กรของเรามาพัฒนาโรงพยาบาลของพวกเราแต่ถ้าน้องๆนักศึกษายังสงสัยอะไรอีกสามารถติดต่อทางโรงพยาบาลของเราได้โรงพยาบาลของเรายินดีที่จะให้ความรู้กับนักศึกษาทุกคนค่ะ <laughs> แล้วก็รักษาได้นะออกกำลังกายกินผักเยอะๆอย่างนี้ได้จริงๆน้องสวยแน่เชื่อพี่จริงๆนะคะ
สวยอยู่แล้วค่ะสวยอยู่แล้วค่ะ
<laughs> พอเถอะ
ขอบคุณ